ขอถวายความเคารพครับหลวงพ่อ
ขอถวายความเคารพครับหลวงพ่อ
กระผมสามเณรลวกี ศรียอด
กระผมสามเณรวรวุฒิ แต้มแสนครับ
ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมีมงคลจงเกิดมีแก่สามเณรทั้งสองณโอกาสนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่พวกเธอทั้งสอง ได้เข้ามาขอโอกาสเพื่อเรียนถามประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการบวชกับหลวงพ่อ ก็ถือว่าพวกเธอมาถูกที่ถูกหน้าที่ถูกที่ถูกทาง เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็คือเรียนและปฏิบัติ คันถธุระคือเรียนพระธรรมวินัยทุกอย่าง ปฏิบัติก็คือนำสิ่งที่เรียนแล้วไปปฏิบัติ เพื่อให้เห็นชัดในสามัญลักษณะ นอกจากนั้นจะอย่างไรก็แล้วแต่ที่แน่ๆในวันนี้ นี้คือการปูพื้นฐานแห่งความเป็นบัณฑิต สุจิปุริสุฟังจิจินตนาการคิดปุปุจฉาถาม ลิลิขิตขีดเขียน นี้คือหัวใจของนักปราชญ์ สุจิปุริวินิมุตโตกถังโสปันดิโตภเว เมื่อไม่ฟังไม่คิดไม่ถามไม่เขียนจะเป็นบัณฑิตผู้ฉลาดได้อย่างไร พวกเธอจึงถือว่ามาสร้างพื้นฐานแห่งความเป็นบัณฑิตและสร้างความเป็นมงคลให้แก่ตนเอง กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้ฟังธรรมตามกาลนับว่าเป็นอุดมมงคล นอกจากวันพระแล้วเมื่อเรามีความพร้อมมาฟังเช่นนี้ก็สามารถเป็นมงคลได้เหมือนกัน ประเด็นปัญหาที่พวกเธอถามเกี่ยวกับการบวชหลวงพ่อฟังและก็สรุปได้ ก็มีอยู่สามปัญหา หนึ่ง ลักษณะของการบวชมีกี่อย่าง สอง วิธีการบวชมีกี่อย่าง และสาม สถานะภาวะหลังจากบวชแล้วเป็นได้กี่อย่าง ก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่น่าสนใจ เป็นปัญหาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ก็ขอเชิญท่านผู้ใคร่ธรรมทั้งหลายรับฟังไปพร้อมกัน ประเด็นปัญหาที่หนึ่งที่ถามว่า ลักษณะของการบวชมีกี่อย่าง ก็ขอตอบว่ามีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ลักษณะการบวชเป็นสามเณร สอง ลักษณะการบวชเป็นพระภิกษุ ลักษณะการบวชเป็นสามเณรนั้นสิต้องมีคุณสมบัติ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คือบ่บกพร่องทางร่างกายและจิต และก็มีอายุเจ็ดขวบขึ้นไปถึงเท่าใดก็ได้ แต่ก็นิยมอย่างมากก็ไม่เกินสิบเก้าปีบวชเป็นสามเณร มีน้อยมากที่จะเกินจากนั้นไป ด้วยเพราะว่าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปพระพุทธเจ้านั้นทรงอนุญาตให้บวชเป็นพระภิกษุได้แล้ว ก็ไม่ค่อยจะนิยมกันบวชเป็นสามเณรหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี ยกเว้นในโอกาสพิเศษต่างๆเท่านั้นเช่น การบวชแก้บน บวชล่างซ้วย บวชเฉลิมพระเกียรติ หรือบวชจูงบุพการีเข้าสู่ป่าช้าเป็นต้น นี่ ลักษณะที่สอง การบวชเป็นพระภิกษุ คุณสมบัติต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป พ่อแม่อนุญาตบาตรจีวรเป็นของตนเอง นะ ทีนี้มาถึงประเด็นคำถามที่สอง ที่ถามว่า วิธีการบวชมีกี่อย่าง วิธีการบวชก็มีหลายอย่าง มีถึงแปดอย่าง กะตั้งใจฟัง วิธีที่หนึ่งชื่อว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นการบวชโดยพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ เพียงแต่พระองค์ตรัสว่า เอหิภิกขุ แปลว่าเธอจงมาเป็นภิกษุเถิด พระสงฆ์รูปแรกที่ได้รับบวชโดยวิธีนี้ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ รูปสุดท้ายชื่อว่าสุภัททบรรพชิต วิธีที่สอง ติสรณคมนูสัมปทา เป็นการบวชโดยผู้ที่ขอบวชนั้นมาเปล่งวาจาต่อหน้าพระสาวก ว่าขอพระรัตนตรัยจงเป็นที่พึ่งสามครั้ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อหน้าพระสาวก เพราะว่าตอนนั้นคนนิยมศรัทธาในพระพุทธศาสนาต้องการจะบวช พระพุทธเจ้าก็อยู่ต่างแคว้นต่างดินแดนในบางครั้งลำบากในการเดินทาง พระศาสดาจึงอนุญาตให้สาวกเป็นผู้บวชให้ โดยการโดยวิธีติสรณคมนูสัมปทา ปัจจุบันวิธีนี้ยกเลิกการบวชพระแล้ว แต่ยังใช้บรรพชาสามเณรอยู่ วิธีที่สามชื่อว่ายติจตุตกรรม ยติจตุตกรรม อุปสัมปทา เป็นการบวชโดยให้คณะสงฆ์ประชุมกันในอุโบสถ โดยมีพระภิกษุรูปหนึ่งแจ้งว่าจะมีคนมาขอบวชนั้นก็คือพระอุปัชฌาย์ ผู้ที่จะมาบวชนั้นก็ต้องบวชเป็นสามเณรก่อนนี่แหละ เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้วก็ต้องขอนิสัย แล้วก็ตอบคำถามที่พระคู่สวดจะต้องถามเรียกว่าถามอันตรายิกธรรม ความจริงอันเป็นอันตรายแห่งการบวชมีอยู่สิบสามข้อ กุฏถังคันโดกิลาโซโซอัปปมาโรมนุโสสีปุจิโสสีอนาโนสีนาสีราชพโต อนุญาโตสีมาตาปิตุหิปริปูนวีสติวโสสีปริปูนันเตปัตตะจีวลัง กุฏถังเธอเป็นโรคเรื้อนไหมคันโดเธอเป็นโรคฝีร้ายแรงไหมกิลาโสเธอเป็นกลากเป็นเกลื้อนร้ายแรงไหมโสโสเธอเป็นโรคมองคล่อ เสลดแห้งติดที่หลอดลมอยู่ตลอดปีชั่วนาตาปีปัจจุบันนายสิเป็นโรคหอบหืดขบจัก แล้วก็เธอเป็นโรคบ้าหมูโรคกลัวน้ำไหม มูลเหตุที่ถามเช่นนี้มันก็มีเรื่องยาวพอสมควร ซึ่งหมอชีวกเป็นผู้เสนอพระพุทธเจ้าของพวกเรา เรื่องนี้เรื่องยาวจึงจะเล่าในโอกาสต่อไป แล้วก็ถามความมั่นใจ ว่าเธอนั้นเป็นมนุษย์จริงไหมเธอเป็นผู้ชายไหม เธอเป็นไทยไม่ใช่ทาสใช่ไหม เธอไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวใช่ไหมบ่ได้หนีหนี้สินหนีสินมาบวชแม่นบ่ นอกจากนั้นเธอไม่ได้หนีราชการ บ่ได้เป็นข้าราชการ หนีทหารหนีตำรวจมาบวช ด้วยบ่อยาก อ่าเหตุงานจังสั่น แม่นบ่ ถามไปเบิด นี้ พูดยาวหน่อยสำหรับวิธีนี้เพราะยังใช้อยู่ในปัจจุบัน วิธีที่สี่ชื่อว่าคารุธรรมปฏิฆานุปสัมปทา เป็นการบวชโดยที่พระพุทธเจ้าประทานคารุธรรมแปดประการ แก่พระนางประชาบดีโคตมีและสตรีชาวสากยะจำนวนห้าร้อยคน เมื่อพวกนางยอมรับครุธรรมก็ได้รับสถานะเป็นพระภิกษุณี วิธีที่ห้าชื่อว่า อัฏฐวาจิกาอุปสัมปทา เป็นการบวชพระภิกษุณี โดยให้รับยติจตุตกรรมสองครั้งคือรับยติจตุตกรรมกับฝ่ายพระภิกษุณีสงฆ์ หนึ่งครั้งแล้วก็ไปสวด รับฟังยติจตุตกรรมกับฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายชายอีก หนึ่งครั้งจึงจะสำเร็จเป็นภิกษุณีได้ วิธีการต่อมาก็คือโอวาทปฏิฆานุปสัมปทา เป็นการบวชโดยพระพุทธเจ้าประทานโอวาท แก่พระมหากัสสปะ มีผู้เดียวที่บวชด้วยวิธีนี้ เหตุผลกะ ย่านเพิ่น ลดมานะละทิฏฐิบ่ได้พอเพิ่นอายุหลายหลายกว่าพระพุทธเจ้าได้ซ้ำไป วิธีที่เจ็ดชื่อว่าปัญหาพยากรณูปสัมปทา เป็นการบวชโดยพระพุทธเจ้าทรงตอบปัญหาของสามเณรที่ชื่อว่าโสปากะ วิธีที่แปดสุดท้าย ทูเตนะอุปสัมปทา เป็นการบวชโดยพระพุทธเจ้าทรงทรงสมณทูตของพระองค์ไปบวชให้ผู้หญิงโสเพณีคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัฏฐกาสี วิธีการบวชทั้งแปดประการนี้นับปัจจุบันยังคงเหลืออยู่สองวิธี ก็คือ ติสรณคมนูสัมปทา เป็นวิธีการบวชสามเณร และยติจตุตกรรมอุปสัมปทา เป็นวิธีการบวชผู้ที่จะเป็นพระภิกษุ ก็ขอให้สามเณรทั้งสองจำเอาไว้ ต่อไปเป็นประเด็นสุดท้ายที่ถามว่าบวชแล้วมีสถานะภาวะเป็นได้กี่อย่าง อันนี้ก็ตอบได้หลายอย่างมาก แต่โดยหลักแล้วก็เป็นได้สี่อย่าง คือหนึ่งเป็นบรรพชิต สองเป็นภิกษุ สามเป็นสมณะ และสี่เป็นพระ นอกจากนั้นสรรพนามต่างๆ ก็เป็นการสรรเสริญ เป็นการมอบให้ด้วยความศรัทธา เช่นอีสานบ้านเราบวชก็ไปแล้วเอิ้นว่าเจ้าหัว คือยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เจ้าหัว หรือเอิ้นว่าม่อมจังซี่ เป็นต้นบวชไปนานๆ สวดสิบสองตำนานได้ สวดเจ็ดตำนานจบ เรียนจบนักธรรมชั้นเอก เพิ่นก็สิได้ทำเถราภิเษก ยกย่อมอบยศแบบชาวบ้านให้เอิ้นว่าญาซ่า คือการทำบุญกองหดลดหดสง อยู่ไปได้ปีสองปีมีการเลื่อนขั้นให้มีการหดอีกจังเสีย จะต้องจบไวยากรณ์หรือจบประโยคสามก็สิเป็นญาซ่า เออ ญาคือความรู้ ปีชามีความรู้ จากนั้นก็สิเลื่อนขั้นไปเป็นครูบาอาจารย์หดครั้งที่สามเอิ้นว่าอาจารย์ที่สมบูรณ์แบบ ส่วนภาคเหนือนั้นก็เรียกว่าครูบามั่ง ทางอุบลราชธานีเรียกว่าพอทานญาทานมั่ง อันนี้คือยศที่ชาวบ้านมอบให้ด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพ เรียกได้หลายอย่าง แต่โดยหลักก็สี่อย่างดังว่าคือบรรพชิต แล้วก็ภิกษุสมณะ และก็เป็นพระ โดยสังเขปบรรพชิตนั้นก็แปลว่า ผู้เว้นทั่ว มาจากคำว่าปะวชะ ปะนั้นแปลว่าทั่ว วชะแปลว่าเว้นออก คือเว้นจากการประพฤติสิ่งไม่ดีไม่งาม สิบประการเรียกว่าอกุศลกรรมบทสิบ นะหิปัปปชิโตปรูปคาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย อย่างเนี้ย แล้วก็ภิกษุความหมายของภิกษุแปลว่าผู้เห็นภายในวัฏฏะสงสาร หรือแปลว่าผู้แสวงหาเครื่องมือมาขจัดทุกข์เพื่อทำลายการเวียนว่ายตายเกิด หรือการเวียนเกิดเวียนตาย ดำรงชีพอยู่ได้ด้วยการขอหรือแปลว่าผู้ขอ แต่เป็นการขอโดยดุษณียภาพ คือขออย่างสงบโดยไม่ออกเสียงออกปาก คือไปบิณฑบาตนั่นเอง ในโอกาสที่ท่านไปบิณฑบาตนั้น ก็ยังเป็นการขอให้โยมนั้นละโลภโกรธหลง อย่างใส่บาตรได้ก็ต้องละโลภ ถ้าละโลภไม่ได้ก็ใส่บาตรไม่ได้ เป็นการฆ่าความโลภไป พระคุณเจ้าที่ไปนั้นศัพท์ชาวบ้านก็คือไปโปรดสัตว์ไปบิณฑบาตนั่นเอง ต่อมาความหมายของคำว่าสมณะ สมณะนั้นแปลว่าผู้สงบ เสงี่ยม สงวน สมถะ นี้คือความหมายของสมณะ สงบกาย สงบวาจา สงบใจ การไม่พูดร้าย การไม่กล่าวร้ายเป็นต้น สุดท้ายเป็นพระ พระมีความหมาย พระมาจากคำว่าวระแปลว่าประเสริฐ อะไรที่ประเสริฐ อะไรที่มีคุณค่า จะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ท่านก็ยกย่องให้เกียรติเรียกว่าพระนำหน้ากันทั้งนั้น เช่น ดวงเดือนเรียกว่าพระจันทร์ ดวงตะวันเรียกว่าพระอาทิตย์ ลมเรียกว่าพระพาย ไฟเรียกว่าพระเพลิง น้ำเรียกว่าพระคงคา ฝนที่ตกลงมาเรียกว่าพระพิรุณ คนเราแต่เมื่อบวชแล้วเรียกว่าพระสงฆ์ คำสอนของผู้รู้มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เรียกว่าพระธรรม ขอสามเณรทั้งสอง ก็จงได้จำเอาไว้ หลวงพ่อขอย้อนกลับขึ้นมากับคำว่าวระสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งแปลว่าประเสริฐ ทำอย่างไรจึงจะประเสริฐสมกับคำว่าพระ ก็ต้องมีข้อปฏิบัติแห่งความประเสริฐ สุอุยาสา อาปา ทักอันอะ สุอุยาสาอาปาทักอันอะ สุก็คือสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ทำอย่างไรจึงจะเรียกว่าปฏิบัติดี หนึ่งละปาติโมกขสังวร สำรวมระวังในพระปาติโมกข์ สองอินทรียสังวร สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ประการที่สาม พิจารณาปัจจเวกของใช้ หรือของอุปโภคบริโภค อย่ามุมมามสี่อย่าง ก็เรื่องของจีวร เรื่องของอาหาร เรื่องของที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งเรื่องของการใช้ยารักษาโรค นอกจากนั้นก็คืออาชีวะปาริสุทธิ เลี้ยงชีพโดยชอบมีบิณฑบาตเป็นต้น อุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงเพื่อมุ่งสู่พระนิพพาน ญายะปฏิปันโน หาวิธีการบำเพ็ญเพื่อออกจากทุกข์ แล้วก็สามีปฏิบัติสมควร หากทำได้ดีสี่อย่างนี้ก็จะส่งผลต่อมาถึง ไปไหนก็จะมีคนกราบไหว้บูชา มีคนต้อนรับ มีคนอยากทำบุญด้วย แล้วก็ยกให้เป็นเนื้อนาบุญ อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า ดังพรรณนามา สำหรับวันนี้ประเด็นปัญหาทั้งสามประเด็นหลวงพ่อก็ได้ตอบ วิสัชนาให้พวกเธอทั้งสองได้ฟังแล้ว ไกลแล้วหากยังคาจิตคาใจก็ค่อยมาถามใหม่ ตลอดถึงญาติโยม ท่านผู้ฟัง มีปัญหาธรรมะใดๆอยากจะถามก็ถามปัญหาทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโออาตมาก็ยินดีที่จะตอบปัญหาทุกคนทุกท่าน ไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นก็อย่าลืมกดติดตาม แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ ได้ตามอัธยาศัยของคุณญาติคุณโยม ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบโดยธรรมและจักนำตนให้พ้นจากความทุกข์ก็ขอให้ญาติโยม ได้สิ่งเหล่านั้นมาให้สมมโนมัยใจปรารถนา จงทุกคนทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถาน ในกาลและทุกเมื่อด้วยเทอญ
ขอกราบขอบพระคุณใน
ขอกราบขอบพระคุณ